เรามาทำหน้าที่ตามกฎหมายนะครับ ขอความกรุณา ท่านอย่าทำแบบนี้นะครับ ท่านกำลังทำร้ายเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ เรามีอำนาจในการจับกุมท่านนะครับ ขอให้หยุดเวลานี้นะครับ ท่านกำลังปาสิ่งของเข้ามาทำร้ายทรัพย์สินของทางราชการนะครับ ท่านได้ทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับ ท่านได้ปาสิ่งของเข้ามาในสถานที่ราชการ ปาใส่รถของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะครับ ท่านได้กระทำความผิดกฎหมายแล้วนะครับ ขอให้ท่านถอยออกไปนะครับ ขอให้ท่านถอยออกไปเวลานี้นะครับ ขอให้ท่านถอยออกไปเวลานี้ ท่านกำลังทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับ ท่านกำลังใช้ความรุนแรง ขอให้ท่านหยุดการกระทำนี้ ท่านกำลังปาสิ่งของเข้ามานะครับ เป็นการทำลายทรัพย์สินของราชการนะครับ นะครับ เราเตือนท่านด้วยความหวังดีนะครับ ขอให้ท่านถอยไปเวลานี้นะครับ ท่านกำลังใช้ความรุนแรงกับเจ้าหน้าที่นะครับ ท่านอย่าทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ เรามีมาตรการลำดับการใช้กำลังอยู่นะครับ เราไม่ได้ทำร้ายท่านเลยนะครับ ขอให้ท่านให้ความร่วมมือกับเราด้วย ครับ
ดังกล่าวนะครับท่านอาจจะถูก
เครื่องดับเพลิงฉีดประชาชน
เหมารวมหรือถูกดำเนินคดีได้นะครับเพราะฉะนั้น
นี่คือความเลวระยำของเจ้าหน้าที่ในจังหวัดนนท์
ท่านที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับก็ขอให้แยกตัวไปก่อนนะครับ
ที่เหี้ยมโหดและชั่วช้าสามมาที่สุด
นะเพราะว่าตามข้อกำหนดหรือประกาศของจังหวัดนนทบุรีแล้ว
ไม่มีโรคไหนมาใช้
นะครับการรวมตัวกันมากกว่า5 คนนะครับ
ที่ดับเพลิงมาฉีดประชาชน
ก็มีโทษนะครับมีโทษนะฮะ
นะครับ ทีโน่นนะไฟไหม้อยู่สมุทรปราการทำไมไม่เอาไปฉีดมาฉีดนี่แต่มาฉีดประชาชนฉีดหาพ่อมึงเรียกไง
เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้นะครับหากมีการดำเนินคดีนะครับมีการจับกุมซึ่งในการทำผิดกฎหมายและประกาศจังหวัดนนทบุรี
ท่านครับ ท่านครับ
ท่านที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับก็ขอให้แยกตัวไปนะครับ
ท่านที่ประกาศ ท่าน
ไม่ต้องมารวมกลุ่มนะครับ
ไปต่อแถว
เดี๋ยวทางเจ้าที่จะดำเนินการทางกฎหมายนะครับ
พี่น้อง ตะโกนที่เจ้าหน้าที่คนนั้นไปต่อแถว
อาจจะรวมท่านด้วยนะครับ เพราะว่าถือว่าท่านอยู่ในกลุ่มดังกล่าว
ผิดกฎหมายผิดกฎหมายอย่างเดียวแล้วการที่อนุทินปล่อยปละละเลยให้คนไทยตายรายวันเนี่ยมันไม่ผิดกฎหมายเลยไงใช่ไหมพี่น้อง วันนี้เราไม่ขออะไรมาก ผมให้เวลามาชั่วโมงครึ่งผมบอกว่าคุณจะไปอัดคลิปเสียงอนุทินหรือคุณจะให้อนุทินโฟนอินเข้ามาแล้วให้อนุทินตอบว่าจะหาวัคซีนที่ดีกว่าซีโนแวค มาให้ประชาชนได้หรือไม่
เรามาทำหน้าที่ตามกฎหมายนะครับขอความกรุณา ท่านอย่าทำแบบนี้นะครับ ท่านกำลังทำร้ายเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ เรามีอำนาจในการจับกุมท่านนะครับ ขอให้หยุดเวลานี้นะครับท่านกำลังปาสิ่งของเข้ามาทำร้ายทรัพย์สินของทางราชการนะครับ ท่านได้ทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับ ท่านได้ปาสิ่งของเข้ามาในสถานที่ราชการ ปาใส่รถของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะครับท่านได้กระทำความผิดกฎหมายแล้วนะครับ ขอให้ท่านถอยออกไปนะครับ ขอให้ท่านถอยออกไปเวลานี้นะครับ ขอให้ท่านถอยออกไปเวลานี้ ท่านกำลังทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับท่านกำลังใช้ความรุนแรง ขอให้ท่านหยุดการกระทำนี้ ท่านกำลังปาสิ่งของเข้ามานะครับ เป็นการทำลายทรัพย์สินทางราชการนะครับ นะครับเราเตือนท่านด้วยความหวังดีนะครับขอให้ท่านถอยไปเวลานี้นะครับ ท่านกำลังใช้ความรุนแรงกับเจ้าหน้าที่นะครับ ท่านจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ เรามีมาตรการลำดับการใช้กำลังอยู่นะครับเราไม่ได้ทำร้ายท่านเลยนะครับ ขอให้ท่านให้ความร่วมมือกับเราด้วย ครับ
ครับท่านผู้ชมครับกับขุนแก้วรอรินchannel นะครับเก็บภาพมาฝากนาทีผลักดันกันระหว่างกิจกรรมบุกกระทรวงทวงวัคซีนของคนรุ่นใหม่นนทบุรีแล้วก็กลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนำโดยคุณชินวัตรจันทร์กระจ่างนนทบุรีนะครับแล้วก็คุณม่อนอาชีวะ ก็เป็นการปะทะกันขีดเส้นใต้ 17 นาฬิกาให้คุณอนุทินเปิดคลิปออกมาหรือมาสื่อสารกับประชาชนว่าเหตุใดมีปัญหาอุปสรรคอย่างไรไม่นำเข้าวัคซีน mRNA นะครับไฟเซอร์โมเดอร์นา 17 นาฬิกาไม่มีการตอบรับทำให้มีการผลักดันกันเป็นภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับผลักดันกันคุณม่อนอาชีวะคิ้วแตกข้างขวานะครับประมาณ3เซนส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าคุณไปชินวัตรจันทร์กระจ่าง ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเนี่ยแหละก็จะเป็นภาพที่การพยายามจะผลักดันเข้าไป 17 นาฬิกาคุณไปชินวัตรก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ทางหลังๆนู่นนะครับออกันเข้าไปเพื่อจะรวบแกนนำว่าอย่างนั้น ก็เลยมีการออกันไปดูนะครับคุณไปชินวัตรถูกควบคุมตัวโดยชุดควบคุมคฟ.นะครับคุณม่อนอาชีวะก็คิ้วแตกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลประมาณ 5 โมงครึ่งกิจกรรมก็คงจะสิ้นสุดลงไปติดตามนะครับถือว่าเป็นม็อบก่อนม็อบ 18 กรกฎาคมของเยาวชนปลดแอกนะครับ